สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
กองบังคับการปราบปรามภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้จับกุมตัวนายพงศักดิ์และนางไพลินคู่สามีภรรยาตามหมายจับของศาลจังหวัดชลบุรีศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลจังหวัดอุบลราชธานีและศาลจังหวัดอุทัยธานีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ พันตำรวจโทกิติภูมิศรีแพ้วสารวัตรกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งสองได้หลอกลวงผู้เสียหายหลายรายให้ลงทุนในการเทรดหุ้นคริปโตผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงทำให้มีผู้หลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชีของนายพงศักดิ์รวมความเสียหายหลายแสนบาทต่อมาผู้เสียหายไม่สามารถถอนเงินคืนได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองได้บริเวณถนนริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่สิบเอ็ด ตำบลทุ่งตะไคร้ อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ก่อนนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรดอนหัวฬ่อ และศาลจังหวัดอุทัยธานี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เอาเดินไหม
มาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มา มา
ขึ้นได้จะรถ
ได้ได้ได้ มาเดี๋ยวผมจัดการให้ พี่พี่จบจบขึ้นทางนี้
นะในข้อหาฉ้อโกงและนำข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์เรื่องข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการน่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ครับอันนี้ไม่ไม่ ไม่พวกพี่ใช่ไหม ใช่ครับพี่เคยโดนจับตามหมายไหมไม่เคยครับครับเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์พี่เนาะพี่มีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับพี่ครับทำให้การพี่ ทำให้การ ครับมีสิทธิ์จะแจ้งทนายแล้วก็มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในการ ในการแจ้งญาติได้ครับ ครับพี่นะ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว